ไม่มีอะไรช่วยเหลือเลยนะทุกคน
อยากให้นายกมาลองนั่งดูเนี่ยส้วมเนี่ย
อืม
เป็นยังไงบ้างประชาชนน่ะเดือดร้อนไหม
อืม
นี่มาดูมั่งสิ
ขึ้นได้ไหมคะ
เข้าไปดูเลย
ป้าเข้าไปเลยค่ะ
ใช้ได้ไหม
ลองนั่งดีคะป้า
ไม่ได้เลย
มันมี ยังไงลูกกดยังไงอะ
ป้าเดินเข้าไปก่อน โอเคลองนั่งดิป้า
นั่งไม่ได้เลยมีนี่
เอาฝาลงเอาฝาลง
มันมีไอ้นี่อยู่ลูกมันมีฉี่อยู่เขาไม่ลาดไง
ใช้งานได้ไหมป้า
ถังน้ำไม่อยู่ไหนลูก
ไม่มีถังน้ำ
ใช่น้องลูกเนาะ
ค่ะ
ต่อลาดที่ป้าใช้ได้ไหม อืม
มันก็ลงมันไม่เหมือนดูดลูกอยากให้นายกมาลองนั่งดูเนี่ยส้วมเนี่ย
อืม
เป็นยังไงบ้างประชาชนน่ะเดือดร้อนไหม
อืม
นี่มาดูมั่งสิ ใช้แบบนี้ทำไงประชาชนเดือดร้อนเนี่ยนั่งก็ไม่ได้เนี่ย น้ำก็ไม่มีลาดเนี่ยทำไงกันดี
ป้านั่งไม่ได้นะ
นั่งไม่ได้เนี่ยจะเยี่ยวได้ไงน่ะฉี่ยังไม่กล้าไปฉี่เลย นั่งไม่ได้อะ
ข้างบนก็โล่งจ้ะ
ใช่ ไล่แม่งไปเลยเนี่ยนี่ก็โล่ง นะ
อืม
เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
แล้วนี่ก็โล่งเนี่ย ใครจะไปเยี่ยวได้ล่ะใครจะไปขี้ได้เนี่ยอยากถาม
ส่วนปัญหาของประชาชนเดินหน้าต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องน้ำท่วมซึ่งจันทบุรีจมบาดาลตั้งแต่เมื่อคืนและอีกเช่นเคยนะครับทุกครั้งที่ประชาชนพื้นที่ไหนจมน้ำท่วมหนัก พลเอกประยุทธ์ไม่เคยเป็นคนแรกที่โผล่ออกไปนะครับจันทบุรีเป็นจังหวัดที่เผชิญชะตากรรมคล้ายๆกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นที่ชัยภูมิคล้ายๆกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นที่สุโขทัยคล้ายๆกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นที่โกสุมพิสัยมหาสารคามคล้ายๆกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นที่นนทบุรีในวันเวลาที่น้ำท่วมหนักที่สุดประยุทธ์จันทร์โอชาไม่เคยเป็นคนแรกที่หยิบยื่นความช่วยเหลือไปยังประชาชนในวันเวลาที่ประชาชนลำบากที่สุดพลเอกประยุทธ์มักจะเป็นคนสุดท้ายที่โผล่ไปและมักจะเป็นการโผล่ไปในแบบที่ไปหาเสียงไปจับไมโครโฟนไปปราศัยไปเอาริ้วล้อของตัวเองประกาศชื่อเสียงเรียงนามบนเวทีท่ามกลางประชาชนที่ถูกเกณฑ์มานั่งมองตาปิบๆว่าการประกาศรายชื่อสสจะทำให้พวกเรามีชีวิตดีขึ้นหรือไม่อย่างไรจันทบุรีจมบาดาลนะครับความช่วยเหลือยังไม่ชัดเจนจากฝ่ายรัฐบาลขณะที่เจ้าหน้าที่เต็มที่กันนะครับล่าสุดนะครับชลประทานจันทบุรีเพิ่งแจ้งว่าให้คนริมแม่น้ำเก็บข้าวของด่วนนะครับน้ำตอนเหนือจะเยอะมากจากคลองภักดีซึ่งรับน้ำไม่ไหวประสบอุทกภัยไปแล้ว6อำเภอนะครับนั่นคือสถานการณ์ของจันทบุรีส่วนพื้นที่อื่นๆนะครับยังคงเกิดปัญหาน้ำท่วมหนักต่อไปไม่ว่าจะเป็นนครสวรรค์นะครับลาดยาวยังคงเกิดปัญหาอยู่นะครับโกสุมพิสัยหลายพื้นที่ก็ยังคงเกิดปัญหา น้ำท่วมอยู่ต่อไปภาพลักษณ์พลเอกประยุทธ์ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเป็นภาพลักษณ์ของการเอาน้ำท่วมมาเป็นเครื่องมือในการหาเสียงแสดงพลังนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่ที่ชัยภูมิโดนชาวบ้านโห่ไล่รบกวนประชาชนนะครับเรื่องที่โดนด่ากันทั้งประเทศคือเรื่องส้วมนะครับคนเดือดร้อนน้ำท่วมพลเอกประยุทธ์ไม่เว้นวายที่จะขอมีซีนหาเสียงถึงขั้นเกาะส้วมนะครับสร้างคะแนนนิยมมีส้วมลอยน้ำที่มีชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาไว้ให้ประชาชนเห็นเวลาปวดอึปวดฉี่อยากจะอึอยากจะฉี่อยากจะขับถ่ายของเสียเจอชื่อพลเอกประยุทธ์ก่อนแต่ปรากฏว่าที่อ่างทองชาวบ้านตำบลจระเข้ร้องอำเภอชัยโยเขาโวยวายว่าส้วมที่มีชื่อพลเอกประยุทธ์อยู่หน้าวัดไซนั้นน้ำท่วมมาแล้ว2 สัปดาห์เจอส้วมซึ่งมีชื่อพลเอกประยุทธ์ด้วยความห่วงใยจากประยุทธ์จันทร์โอชาโดยกระทรวงแรงงานชาวบ้านบอกว่าอยากให้เจ้าของส้วมคือประยุทธ์นั้นมาลองใช้ดูว่าประชาชนลำบากขนาดไหนเพราะส้วมชื่อประยุทธ์ไม่มีถังน้ำสำหรับทำความสะอาดนะครับส้วมชื่อพลเอกประยุทธ์ไม่มีถังน้ำสำหรับทำความสะอาดดังนั้นเข้าไปอึเข้าไปฉี่นะครับเหม็นเข้าไป เนี่ยอึ้งเนี่ยเสื้อเหลืองใส่ไปอึ้ง ไม่กล้าเข้าเอาไงดี ยิ่งมองยิ่งอึ้งชะงักมองผู้สื่อข่าวไม่ไหวค่ะพี่มันไม่มีน้ำทำความสะอาดแล้วหนูจะฉี่หนูจะอึยังไงมองไปที่คอห่านหวาดผวาอ่ะดูกันต่อเป็นแบบนี้นะครับอยากหาเสียงกระทั่งกับส้วมแต่ชาวบ้านเข้าส้วมแล้วเนี่ยแม้กระทั่งน้ำสำหรับล้างแม้กระทั่งน้ำสำหรับราดเนี่ยมันยังไม่มีแล้วชาวจะใช้กันอย่างไรหาเสียงด้วยส้วมก็หนักอยู่แล้วแต่หาเสียงด้วยส้วมถึงขั้นที่ส้วมไม่มีน้ำราดยิ่งไม่ไหวนะครับหลังจากขับถ่ายชาวบ้านบอกว่าต้องออกมาตักน้ำจากถังที่อยู่ด้านนอกนะครับเข้าไปราดแล้วก็เข้าไปชำระอีกทีนึงเนี่ยนะครับต้องใช้น้ำแบบ ก็สมควรครับชาวบ้านอยากให้ประยุทธ์ไปใช้เองนะครับผมก็อยากให้พลเอกประยุทธ์ไปใช้เองว่าแกจะใช้ไหวหรือเปล่านะครับนี่ก็คือเรื่องของประเทศไทยนะครับที่ยังคง สับสนอลหม่านต่อไปส่วนพลเอกประยุทธ์ซึ่งมุ่งมั่นกับการหาเสียงก็เดินหน้าหาเสียงต่อไปนะครับวันที่ 15 จะเดินทางไปที่อุบลราชธานีตอนนี้คนอุบลประกาศจองกฐินแล้วผมไม่รู้พลเอกประยุทธ์ลืมไปหรือเปล่าว่าอุบลเนี่ยเป็นหนึ่งในจังหวัดที่พลเอกประยุทธ์ไม่ควรไปเหยียบเลยนะครับเพราะอุบลเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดงนะครับพรรคเพื่อไทยชนะต่อเนื่องเจ้าถิ่นคือคุณสมชิดเชื้อคงบอกแล้วว่าพลเอกประยุทธ์ไปลงพื้นที่นั้นไม่เคยแก้ปัญหามีแต่หาเสียงไปวันๆแล้วที่อุบลเนี่ยมันเคยเกิดน้ำท่วมปี 62 แล้วน้ำท่วมปี 62 นี่เป็นน้ำท่วมที่คนด่ากันทั้งประเทศว่าประยุทธ์จันทร์โอชาช่วยประชาชนล่าช้าบินบรรลือฤทธิ์ลงไปช่วยประชาชนก่อนกลายเป็นวีรบุรุษส่วนพลเอกประยุทธ์พอโดนประชาชนด่าว่าไปช่วยหลังบินจัดอีเวนต์เก็บเงินที่ทำเนียบคนก็นินทาว่าจัดอีเวนต์เก็บเงินที่ทำเนียบแล้วบังคับให้บินซึ่งช่วยคนน้ำท่วมอยู่มารับเงินเหมาะสมหรือไม่ซึ่งตอนหลังบินก็ชี้แจงว่าไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับบินเต็มใจไปช่วยนะครับแต่ว่ารอยร้าวความหมางใจของพลเอกประยุทธ์กับคุณอุบลเนี่ยน่าจะมีแล้วครับนอกจากนั้น อุบลเป็นพื้นที่ซึ่งมีกลุ่มชาวบ้านที่เป็นกลุ่มใหญ่ที่เคลื่อนไหวต่อเนื่องนะครับคือกลุ่มชาวบ้านเขื่อนปากมูลนะครับกลุ่มชาวบ้านเขื่อนสิรินธรแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงคือกลุ่มชาวบ้านเขื่อนราศีสไลเขื่อนหัวนานะครับกลุ่มชาวบ้านเขื่อนราศีสไลเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มซึ่งถ้าท่านผู้ชมจำได้เนี่ยในปี 2562 พฤศจิกายนที่พลเอกประยุทธ์เดินทางไปลงพื้นที่ที่ศรีสะเกษเนี่ยชาวบ้านราศีสไลเนี่ยบุกไปหาพลเอกประยุทธ์ถึงราศีสไลนะครับพลเอกประยุทธ์ปี 62 เคยทำยังไงปีนี้ทำเหมือนเดิมคือไปที่ไหนประชาชนไล่แล้วไปที่ไหนก็ต้องเอาตชด.เอาชุดตำรวจแบบนี้มาสกัดชาวบ้านนะครับปี 62 เป็นแบบนี้นะครับนี่คือภาพจากปี 62 แต่มันไม่ต่างอะไรกับปี 64 เลยชาวบ้านต้องการเข้าไปร้องทุกข์คนของพลเอกประยุทธ์สกัดไม่ให้ประชาชนเข้าไปร้องทุกข์แล้วก็ใช้กำลังชาวบ้านหกล้มคนเฒ่าคนแก่นะครับหกเขมรแทบจะบาดเจ็บไปกันหลายคนขณะที่ชายฉกรรจ์ในชุดเครื่องแบบของกองหนุนที่จะปกป้องพลเอกประยุทธ์นั้นก็สกัดไม่ให้ประชาชนเข้าถึงพลเอกประยุทธ์ได้ดังนั้นเป็นการลงพื้นที่ซึ่งอ้างว่าเข้าไปแก้ปัญหาแต่ทุกคนทุกครั้งที่มีคนซึ่งประสบปัญหาต้องการร้องทุกข์พลเอกประยุทธ์ไม่ให้คนที่มีปัญหาเข้าใกล้นะครับปี 62 เป็นอย่างไรปี 64 ก็คงจะเป็นอย่างนั้นกลุ่มสมัชชาคนจนนะครับกลุ่มราศีสไลซึ่งเคยบุกไปที่ศรีสะเกษจนในที่สุดพลเอกประยุทธ์เฮลิคอปเตอร์ที่จะลงตรงโรงเรียนนี้เอาลงไม่ได้เนี่ยนะครับเขาประกาศแล้วว่าประยุทธ์จันทร์โอชาคุณมาอุบลวันไหนเจอกันแน่ชาวบ้านกลุ่มสมัชชาคนจนกลุ่มปัญหาเขื่อนปากมูลกลุ่มปัญหาเขื่อนสิรินธรกลุ่มปัญหาเขื่อนราศีสไลกลุ่มปัญหาเขื่อนหัวนานะครับกลุ่มที่โคกหนองเหล็กนั้นแถลงวันนี้แล้วว่าจะเดินทางไปพบกับพลเอกประยุทธ์ในวันลงพื้นที่ 15 ตุลาที่จังหวัดอุบลราชธานีจะเดินทางทวงถามความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่พลเอกประยุทธ์เคยพูดว่าจะแก้ปัญหาในการที่ประชาชนเคยรวมตัวที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับเขาเคยมาที่ทำเนียบรัฐบาลกันตอนนั้นพลเอกประยุทธ์ส่งโบ้มาแก้ปัญหาแล้วทุกคนในประเทศนี้รู้แล้วว่าเมื่อประยุทธ์ส่งโบ้มาแก้ปัญหาโบ้ได้แต่รับเรื่องแต่ปัญหาไม่เคยแก้จนตอนนี้พลเอกประยุทธ์เลิกใช้โบ้รับแก้ปัญหาแล้วเพราะคนไม่เชื่อแล้วเนี่ยนะครับสมัชชาคนจนเขาบอกแบบนี้ว่าข่าวนี้จะมาจากหลายจังหวัดในเขตภาคอีสานและจะมาต้อนรับประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างอบอุ่นนะครับวันวานที่เคยหวานนะครับศรีสะเกษ2562 นั้นสมัชชาคนจนบอกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาคุณมาคราวนี้เราจะมาต้อนรับคนอย่างอบอุ่นไม่แพ้การมาที่ราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษเมื่อเกือบ2ปีที่ผ่านมาดังนั้นนี่คือคำประกาศนะครับต้องดูว่าก่อนที่ชาวบ้านจะลงพื้นที่นั้นพลเอกประยุทธ์จะจัดทีมไปไล่ล่าชาวบ้านเหมือนกับที่เคยทำกับเด็กมัธยมที่นครศรีธรรมราชเด็กมัธยมที่กระบี่เด็กมัธยมที่ตรังนะครับประชาชนที่ตรังในวันที่พลเอกประยุทธ์จะไปนครจะทำแบบนี้กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าคนยากคนจนที่พลเอกประยุทธ์อ้างว่าจะไปเพื่อแก้ปัญหาหรือไม่นะครับนี่คือเรื่องของคำประกาศของคนจนว่าเจอกันแน่ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
ในวันที่ 15 ตุลา 2564 นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเดินทางมาลงพื้นที่ ที่จังหวัดอุบลราชธานี พี่น้องสมัชชาคนจน กรณีเขื่อนปากมูลและเขื่อนสิรินธร จึงจะเดินทางไปติดตามทวงถามความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาและคัดค้านสร้างคลองผันน้ำเรื่องเมืองอุบลราชธานีกับนายกรัฐมนตรี และจากการประสานงานภายในของสมัชชาคนจน ทราบว่า จะมีพี่น้องสมัชชาคนจนจากหลากหลายจังหวัด โดยเฉพาะในเขตภาคอีสาน เข้าร่วมติดตามการแก้ไขปัญหา ในครั้งนี้ด้วย ซึ่งคาดว่าบรรยากาศคงอบอุ่นไม่แพ้ครั้งที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมาลงพื้นที่ เขตอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อเกือบ2 ปีที่ผ่านมา ฉะนั้นในนามสมัชชาคนจนเราคงจะ ไปทวงถาม ในทุกกรณีที่ยังค้างคาอยู่หรือยังตกค้างปัญหายังไม่แก้ ฉะนั้นภาคประชาชนเรา ประชาธิปไตยที่กินได้ การเมืองที่เห็นหัวคนจน สมัชชาคนจน เอ้ว
อยากให้นายกมาลองนั่งดูเนี่ยส้วมเนี่ย
อืม
เป็นยังไงบ้างประชาชนน่ะเดือดร้อนไหม
อืม
นี่มาดูมั่งสิ
ขึ้นได้ไหมคะ
เข้าไปดูเลย
ป้าเข้าไปเลยค่ะ
ใช้ได้ไหม
ลองนั่งดีคะป้า
ไม่ได้เลย
มันมี ยังไงลูกกดยังไงอะ
ป้าเดินเข้าไปก่อน โอเคลองนั่งดิป้า
นั่งไม่ได้เลยมีนี่
เอาฝาลงเอาฝาลง
มันมีนี่อยู่ลูกมันมีฉี่อยู่เขาไม่ลาดไง
ใช้งานได้ไหมป้า
ถังน้ำไม่อยู่ไหนอะลูก
ไม่มีถังน้ำ
ใช่น้องลูกเนาะ
ค่ะ
ต่อลาดที่ป้าใช้ได้ไหม อืม
มันก็ลงมันไม่เหมือนดูดลูกอยากให้นายกมาลองนั่งดูเนี่ยส้วมเนี่ย
อืม
เป็นยังไงบ้างประชาชนน่ะเดือดร้อนไหม
อืม
นี่มาดูมั่งสิ ใช้แบบนี้ทำไงประชาชนเดือดร้อนเนี่ยนั่งก็ไม่ได้เนี่ย น้ำก็ไม่มีลาดเนี่ยทำไงกันดี
ป้านั่งไม่ได้นะ
นั่งไม่ได้เนี่ยจะเยี่ยวได้ไงน่ะฉี่ยังไม่กล้าไปฉี่เลย นั่งไม่ได้อะ
ข้างบนก็โล่งจ้ะ
ใช่ ไล่แม่งไปเลยเนี่ยนี่ก็โล่ง นะ
อืม
เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
แล้วนี่ก็โล่งเนี่ย มันจะไปเยี่ ยวได้ล่ะใครจะไปขี้ได้เนี่ยอย่างขา